สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะดิฉันอดไม่ได้ที่จะเอา ช่วงนี้ของในช่องจันสีมาให้ฟังกัน มันเป็นความรักที่เขาบอกว่าเขาใจสลายไปฟังกันก่อนค่ะ แล้วดิฉันจะวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
พี่แจ๋วนะคะพี่แจ๋วนะคะขึ้นมานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อือฮึ
ขอขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อือฮึได้ฮะได้ฮะเชิญนะ
เพราะว่า ดิฉันมีความ อะไรอะ เสียใจมากเลยเพราะว่าเมื่อวาน เพราะว่าตอนนี้เราเช้าแล้วที่ประเทศเรา เมื่อคืนนี้ดูไลฟ์สดจากแม่น้องชมพู่นะ แล้วก็เสียใจเขาพูด สิ่งที่มันเกิดมาเพราะว่าเขาทำเขาเองตัวเขาเองว่างั้นเถอะ เราไม่รู้นะว่า ชีวิตครอบครัวเขาเป็นยังไงถ้าเขาไม่พูด แล้วเขาก็พูดตลอดว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แนะแนมสามีเก่าเขา แล้วก็ เราคิดว่า ถ้าเขากับครอบครัวเขาไม่อยู่ด้วยกันแล้วมันแยกกันแล้วแยกทางกันแล้วที่นี่เขาคิดว่าเขาแปลว่า separate relationship แล้วก็เขาจะไม่มีสิทธิ์ ที่จะให้ อีกคนหนึ่ง ทำสิ่งที่เขาอยากทำไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ที่ จะบอกว่าเออห้ามทำนี้นะเรายังอยู่ยังไม่หย่า ยังที่โน ที่ทุกอย่างที่เธอทำฉันก็มีสิทธิ์จะว่า ฉันก็จะทุกคนไม่มีสิทธิ์จะว่าเขาว่าเขาพูดอะไรได้มาเขาพูดอะไรไป แล้วเขาก็อย่างนี้เขาพูดอย่างนี้นะคะเพราะว่าแต่ที่นี่นะ ค่ะเวลาเราไม่อยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็เราจะบังคับอีกคนหนึ่งทำสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้ แต่ว่าน้องชมพู่แม่น้องชมพู่เขาบอกว่า เธอทำงี้ไม่ได้นะเรายังไม่หย่ากันเลย เธอทำงี้ไม่ได้นะเรายังไม่หย่ากันเลย คบกับคนนั้นไม่ได้นะเรายังไม่หย่ากันเลยอย่างเงี้ย บังคับเขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่มีสิทธิ์แล้วเพราะว่าตัวเองไม่ชอบไม่เอาเขาแล้วไม่ได้ว่าแม่ชมพู่ว่าเขาห่วงก้างนะเพราะว่า เขาถ้าทำตัวอย่างนั้นก็ดิฉันไม่ค่อยชอบไม่ชอบใจเท่าไหร่
ค่ะนี่เป็น FC ของสาวิตรีซึ่งไปขึ้น stream ในช่องของจันสีในช่วงที่มี อีธานและก็ MI6 เนี่ย เป็น ดำเนินรายการอยู่นะคะก็มีการพูดคุยกัน เรื่องราวหลายอย่างหลากหลายมีประโยชน์เรื่องกฎหมายเรื่องอะไร สรุปจบท้ายด้วย การเชิญชวนคนนั้นคนนี้ที่อยากจะพูดอยากจะคุยก็ขึ้นมาพูดมาคุยกัน ได้ทุกเรื่อง FC คนนี้ก็ขึ้นพูดถึงความเสียใจความใจสลายที่ สาวิตรี ทำตัวแบบนี้สาวิตรีไม่รู้จักเก็บงำความรู้สึกตัวเองสาวิตรี พูดเรื่องของพ่อต่อหน้าลูก สาวิตรีตำหนิ ช่องจันสีตำหนิอาจารย์สองคนคนที่เขาเห็นว่าเป็นคนที่มีแต่ทำประโยชน์สาวิตรีไม่เห็นคุณงามความดีของ FC ที่สนับสนุนคือไม่เชื่อฟังว่างั้นเถอะ คนคนนี้ก็ถึงกับใช้คำว่าหัวใจสลาย เขาพยายามที่เขาเล่าก็คือว่าเขาพยายามเม้นบอกว่าอย่าพูดเลยหยุดพูด ดิฉันเข้าใจความรู้สึกนะคะเวลาที่สาวิตรีบางทีแสดงอารมณ์แสดงความรู้สึก มากจนเกินไป ดิฉันก็รู้สึกว่ามันจะเป็นผลเสียกับสาวิตรีเช่นกัน แต่ดิฉันไม่ได้ ถึงขนาดหัวใจสลาย เพราะว่าส่วนหนึ่งดิฉันเข้าใจว่าสาวิตรีก็เป็นคน คุณเป็น FC คุณเห็นสาวิตรีทำไม่ถูกใจคุณ คุณยังขึ้นมาแสดงความรู้สึกในช่อง เพราะสาวิตรีทำไม่ถูกใจคุณแล้วตัวสาวิตรีล่ะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงความรู้สึกของเขาไหม ว่าทำไมหลายๆคนอยากจะให้เขาต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เขาเป็นตัวของเขาไม่ได้เหรอคุณรักเขาคุณชื่นชมเขาที่เขาเป็นเขาไม่ได้เหรอ จริงส่วนหนึ่งดิฉันว่าสาวิตรี ที่พูดถึงช่องจันสีกับ คนสองท่านเนี้ยผู้ดำเนินรายการสองท่านเนี้ย น้ำเสียงหนักแน่น แล้วก็ออกมาด้วยความจริงใจที่สุด อาจจะดูแรงไปสำหรับคนที่ชื่นชมสองท่านนี้ เหมือนที่ฉันออกมาตำหนิหรือออกมาวิพากษ์วิจารณ์โต้ตอบ ก็มีคนถอนศัพท์ไปบ้างเล็กๆน้อยๆก็คือมองออกว่าเขาไม่พอใจตรงจุดนี้ก็ถึงถอนตัวออกไปอันนั้นไม่เป็นไรค่ะแต่ทีนี้ดิฉันอยากจะบอกว่า แต่สิ่งที่แสดงให้เห็นตัวตนของสาวิตรีว่าสิ่งที่เธอพูดไม่น่าจะโกหก เพราะถ้าเธอกล้าพูดตรงๆโดยไม่อ้อมค้อมไม่ได้กลัวว่าใครจะเกลียดใครจะไปขึ้นสติกับคนอื่นแล้วบอกว่าใจสลายอย่างที่คุณดิฉันจำชื่อไม่ได้นะคะ มาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของสาวิตรี อย่างน้อยดิฉันมองว่าสาวิตรี ไม่ได้แคร์ว่าผลประโยชน์หรือใครจะมองอะไรอย่างไรฉันเป็นฉันเองนั่นเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนนะคะ ถ้าพวกคุณมีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์จะบอกสาวิตรีว่าสาวิตรีทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่งามสาวิตรีเองน่าจะมีสิทธิ์ เทียบเท่ากับพวกคุณเช่นกันค่ะ ดิฉันมองอย่างนี้ถามว่าอย่างที่ดิฉันได้ทำคลิปไปอันนึงงามไหมไม่ค่อยงามหรอกค่ะ แต่มีสิทธิ์ทำได้ไหมทำได้ค่ะ แล้วการที่คุณ FC ท่านเนี้ยบอกว่าในเมื่อแยกกันอยู่แล้วสาวิตรีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับอนามัยสาวิตรีไม่ได้บังคับแต่สาวิตรีชี้ให้เห็นในสิ่งที่อนามัยทำเท่านั้นเอง เขาบังคับไม่ได้ เขาไม่ได้ไปบังคับ แต่นั่นเป็นที่ของสาวิตรี ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณบอกคุณเข้าใจคุณแยกทางกับสามีคุณในระหว่างที่กำลัง ยังไม่แยกทางกันเรารู้ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่ อนามัยพาผู้หญิง มานอกใจสาวิตรี แล้ว มันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ คนคิดไปได้อีกที่บ้านหลังนั้น ต้องถามใจสาวิตรีค่ะเธอเป็นผู้หญิงเธอเป็นแม่ เธอก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันอะไรกันวะ ทำไมไม่ระมัดระวังบ้าง หรือจงใจจะทำให้เห็นเพื่อที่จะให้ฉันนอยเพื่อที่จะให้ฉันเจ็บปวดใจเขามีสิทธิ์คิดได้นะคะ แล้วก็มีสิทธิ์แสดงออกเท่าเทียมกับพวกคุณเท่าเทียมกับคุณที่ออกมาใจสลายออกมา ขึ้นช่องแล้วก็บอกว่าใจสลายกับการกระทำของสาวิตรีไม่ชอบตรงส่วนนี้ไม่ชอบตรงนั้นตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ที่ฉันอยากพูด การที่มาตำหนิสาวิตรีว่า ไม่น่าจะพูดเรื่องนี้ว่าพ่อไม่ดีต่อหน้าลูก คุณอาจจะลืมอะไรไปอย่างหนึ่งคือเด็ก อยู่ในเหตุการณ์หลายๆครั้งที่พ่อ ทำไม่ดีกับแม่และยาย ไม่ต้องมีใครบอก เด็กเห็นกับตาตัวเองว่าพ่อมีพฤติกรรมอย่างไร เรารู้กันอยู่ว่าเด็กอยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้ง ที่เกิดเรื่องขึ้น เด็กเห็นพ่อ ขับรถเด็กเป็นคนไลน์บอกแม่เองว่า พ่อไปไหนทำไมพ่อเอารถออกไปดึกดึกดื่นดื่นเด็กเห็น เพราะเด็กนอนบ้านยายอยู่หน้าปากซอย ดังนั้นอย่าพยายาม ยัดเยียดความผิดอะไรทั้งหลายให้สาวิตรีแต่ฝั่งเดียว มองสาวิตรีอย่ามองสาวิตรีเป็นสาวิตรีเป็นผู้สูญเสียเป็นคนที่อยู่ เป็นจุดศูนย์รวมของโฟกัส ไม่ต้องรักสาวิตรีก็ได้แต่แค่มองว่าสาวิตรีเป็นคนและมีสิทธิ์เท่าเทียมกับพวกคุณที่มีสิทธิ์ มองสาวิตรีเป็นคนพอแล้วค่ะ ไม่ต้องมองสาวิตรีในฐานะไอดอลหรือคนที่คุณรัก ไม่ต้องอยากให้สาวิตรีเป็นอะไรยังไง แค่สาวิตรียอมรับว่าสาวิตรีเป็นคนและมีสิทธิ์เท่าเทียมเอาเท่านั้นพอค่ะ